สวัสดีค่ะ วันนี้อาจารย์ธัชช่าจะมาแจกสูตรลับฉบับพิธีกรมืออาชีพค่ะ ที่หลายๆคนนะคะอยากจะมีอาชีพเป็นพิธีกรค่ะ อาจารย์ธัชช่าให้ 11 ข้อนี้ลองไปทำกันดูนะคะ ข้อ 1 ค่ะ เตรียมพร้อม ข้อ 2 ซ้อมให้ดี 3 ท่าทีสง่า 4 หน้าตาสุขุม 5 ทักที่ประชุมอย่าวกวน 6 เริ่มต้นให้โน้มน้าว 7 เรื่องราวต้องกระชับ 8 จับตาที่ผู้ฟัง 9 เสียงดังให้พอดี 10 อย่าให้มีเอ้ออ้า 11 หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสตลอดเวลาค่ะ เอาไปฝึกดูนะคะ ถ้าอยากจะฝึกแบบจับปากพูดจับมือทำ ก็ทักไลน์แอดมาหาอาจารย์ธัชช่าได้เลยค่ะ @kru.thatcha ค่ะ แล้วก็ฝากติดตามเพจอาจารย์ธัชช่า Speaking Expert and Personality เคลียร์หมดทุกปัญหาเรื่องการพัฒนาบุคลิกภาพและการสื่อสาร พูดดีสื่อสารเป็นบุคลิกเด่น เป็นเส้นทางแห่งความสำเร็จค่ะ